จังหวัดหนองคาย กิจกรรมกองทุนหมู่บ้านเพื่อนช่วยเพื่อนสู้โควิด-19 ที่บริเวณหน้ามุขชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดหนองคาย นายรณชัย จิตรวิเศษ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง เพื่อนช่วยเพื่อนต้านภัยโควิด-19 ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหนองคาย และสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ สาขา 6 จังหวัดอุดรธานีจัดให้มีขึ้น กิจกรรมกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองเพื่อนช่วยเพื่อนต้านภัยโควิด-19 ที่จัดขึ้นครั้งนี้ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความเอื้ออาทรต่อเพื่อนกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองด้วยกัน ระหว่างจังหวัดหนองคายกับจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดชุมพร เพื่อเป็นการช่วยเหลือสมาชิกกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก การเดินทางซื้ออาหารทะเลไม่สะดวก หรือกระทั่งขาดแคลนอาหารในช่วงสถานการณ์ปัจจุบัน และเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชน สมาชิกกองทุนหมู่บ้านที่ประกอบอาชีพทำนาในจังหวัดหนองคาย และสมาชิกกองทุนหมู่บ้านที่ประกอบอาชีพด้านการประมงจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดชุมพรให้มีรายได้ การดำเนินงานได้มีการประสานเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดชุมพร ในการแลกเปลี่ยนความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยจังหวัดหนองคายได้ให้ความช่วยเหลือข้าวสารจำนวน 6.7 ตัน ส่วนจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดชุมพร ได้ให้ความช่วยเหลืออาหารทะเลกับจังหวัดหนองคาย โดยคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองจังหวัดหนองคาย ได้รวบรวมเงินจากกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ไปจัดซื้อข้าวหอมมะลิคัดพิเศษ จากบริษัทประชารัฐรักสามัคคีจังหวัดหนองคาย และจากสหกรณ์การเกษตร เพื่อการตลาดลูกค้าธกส.จังหวัดหนองคาย โดยนำข้าวสารบรรทุกรถ6ล้อ ที่ได้รับการสนับสนุนจากอบจ.หนองคาย ไปดำเนินกิจกรรมแลกเปลี่ยนในระหว่างวันที่ 14-16 พฤษภาคม 2563 นี้ ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน